เรามาซื้อขนมที่ไหนคะ
ที่ BigC ค่ะ
อ่า
เพิ่มปากหน่อยหนึ่ง
<laughs>
น้องอายทีวีชาแนล
ซื้อไปทำอะไรคะที่ที่ให้เพื่อนเนี่ยค่ะ
เอา เอาไปปาร์
พรุ่งนี้เรามีงานอะไรคะ
ตี้
อ๋อ ไปปาร์ตี้ ปาร์ตี้กับเพื่อนๆเหรอคะ
ใช่ เอาขนมไปแบ่งกันเยอะๆ
อ๋อ
ของโปรดน้องอายเลยค่ะ
เหรอคะ <laughs>
เอาไปแช่เย็นกินกับคนเดียวค่ะ อันนี้เพื่อนไม่ชอบค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวเองชอบค่ะ
<laughs>
เพื่อนไม่ชอบแต่ตัวเองชอบ
แล้วได้อะไรให้เพื่อนคะ
มีเอ้ยเจ้าของตัวเอง ซื้อไปเผื่อเพื่อนด้วยนะ ซื้อให้เพื่อนด้วย
เราได้เยอะยังคะน้องอาย
เยอะหน่อยนึงไม่ค่อยเยอะมาก
อืม หนูเอาอะไรเร็วๆค่ะ
เลือกให้เพื่อนด้วย
อืม
ฮะไปเพื่อนไปสิ มาม่าหนูต้องซื้อให้เพื่อนผู้ชายด้วย
ซื้ออะไรให้เพื่อนผู้ชายลูก โอ้ อันนั้นไม่เหมาะกับเพื่อนผู้ชายแล้วมั้งคะ
หนูจะเอา
อ๋อ โอเค
แต่แจกเพื่อนผู้หญิงเพราะอันเดียวมันมีหลายอัน
อืม
มาซื้อข้าวแจกเพื่อนผู้หญิงดีกว่า อะไรก็ได้ที่เป็นแบบน่ารักน่ารักอะให้เพื่อนผู้หญิง
อมยิ้มไหมคะ
อมยิ้ม
อมยิ้มนี่สวยนะ เอาไหม
เอา
เอาไหม เอานะ นี่ อมยิ้มไหนนะยิ้มให้ดูดิ อมยิ้มยิ้มไง <laughs>
เพื่อนหนูไม่ชอบกินหรอก
ได้ครบยังคะ เราจะกลับบ้านกันได้หรือยัง เดี๋ยวห้างปิดแล้วนะ
ไม่ได้ค่ะ ต้องซื้อต่อให้เพื่อนต่อค่ะ
อ้าว รีบซื้อค่ะ เดี๋ยวห้างปิดเราไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ
อีกหลายคนเลยค่ะ เพื่อนเยอะมากเลยค่ะ อืมต้องซื้อไปฝากใคร
เอาไหนดีอ่ะ เยลลี่ไหม เยลลี่ไหม เยลลี่แท่งๆไหมเนี่ย เอาไหมอย่างเงี้ย เอาไหม หืม
มันต้องแช่เย็นถึงมันจะอร่อย
อ๋อเราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนไง
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
เอาไหม
พอมันตอนเย็นแล้วตอนเที่ยงมันก็ไม่เย็นแล้วสิ
โอ้โอเค
หรอมาเดี๋ยวไม่ได้
เอานู้นไหมขนมขาไก่ไหมที่หนูชอบกินเอาไหม
ไม่เออมาเอา
เอาไหมเอาไหม
เพื่อนหนูชอบกินมา
ระวังมือนะคะ
เดี๋ยว
ระวังมือนะคะ
อ่ะอาร์ตอาร์ต ป๊าป๊า
โอเค ครบแล้ว ระวังมือ ครับแล้วครับ ไปเลยครับ ตามป๊าป๊าไปเลยครับ ไปจ่ายตังค์ครับ <laughs> เขาปิดไฟแล้ว เขาปิดไฟแล้ว เรากลับกันแล้วนะ บ๊ายบา
ไม่ไป
ย บ๊ายบา
ปิด
ย
เลยกลับบ้านแล้วไม่ไหว
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องน้องอาร์ด้วยนะคะ